พวกเราคืออนุสาวรีย์นักสู้ เดี๋ยวเดี๋ยว จะไม่แห่นางแมวไง นี่ท่านมาผิดเรื่องมาเนี่ยฮะ
แล้วเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
เอาแนวรามันสปาร์ตัน
รามันนั่นมันมอญหรือเปล่า โรมัน
เออโรมัน
โอ้ไปรามันซะแล้ว
สปาร์ตัน
สปาร์ตัน
ขอบใจท่านมากที่มาช่วยเรา ท่านมาจากไหนกันเล่า
ข้าเป็นคนบางพูนชื่อของข้าคือพันบางพูน
สำหรับข้าเหยินบางบัวทอง แล้วท่านมาจากบางไหนเล่า
ข้ามาจากบางใหญ่
ชื่อ
บอยบางใหญ่
โอ้
แล้วท่านมาจากบางไหนเล่า
บางขวาง
เดี๋ยวชื่ออะไรอ่ะ
กบบางขวาง
กบบางขวาง
โอ้
ท่านลบเสร็จ ท่านก็ต้องกลับ บางเลยนะ
บางพูน
บางพูนเพราะเป็นถิ่นเกิดท่าน
ถูกต้อง
ใช่
ลบเสร็จท่านก็ต้องกลับ
บางใหญ่
ลบเสร็จกลับ
ข้าไม่กลับ
บ้านก็อยู่ไม่ไม่กลับวะ
เข็ดแล้ว
ไปทำอะไรที่บางขวางหรือเจ้า
ไปเรียนหนังสือ
เรียนอะไรอ่ะ
นิเทศศาสตร์
เดี๋ยว
สภาพใช่หรือเปล่าเนี่ย
เรียน เรียนนิเทศศาสตร์สาขาอะไร
กระชากสร้อยโดยเจตนา
สมกับเป็นนักรบจริงๆนี่สักอะไรเนี่ย
ไม่ต้องห่วง ข้างนี้ขาวดำ นี่ สักขาวดำ
แล้วเนี่ย
สักสี นี่
โกหกบอกศักดิ์ศรี
เอ้านี่ไงศักดิ์ศรี
นี่มันดำ
สีดำหรือเปล่าล่ะ
นี่ท่านศักดิ์ศรีศักดิ์ขาวดำ เขียนอะไรไว้เนี่ย สักป่ะ
สัก
แล้วเนี่ย
ไอ้นี่เมียให้มา
ไม่ได้ถามนี่ยันนี่
เอาเอานี่ก่อน
เอามีทีละอย่าง
เอานี่ก่อนนี่อะไร
นี่เหรอเมียให้มา
คืออะไรอ่ะ
เขาเป็นห่วง
นี่แสดงว่าพวกเจ้ามีเครื่องรางของขลังนี่ข้า
มาจากเขี้ยวงู
เขี้ยวงู
เออนี่พุทธคุณเป็นไงบ้างอันนี้
พ่อเคยห้อยมาแล้ว
อ่านี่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 
แล้วเป็นไงบ้างครับพ่อ
ไปออกรบ
ยังไม่ได้ถึงไหนเลยพวกฟันตาย พูดไปเข้าหูเขา
เหรอ
อ๋อพูดไม่ดี
พูดไม่ดี
แต่ถ้าอยู่กับคนดีนะคุ้มครอง
ดี
เหรอ
อ้าว
มีคาถาเลยนะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
อ้าวฟังฟังฟัง
จริง
อ่ะลองว่ามา
ณ
เอา
บนหา
ณบนหา
โมเห็นหน้าก็อ่อนใจ
โอ้อ่อนจริงละ โมเห็นหน้าก็อ่อนใจ
พุทธอยู่ไม่ได้
พุทธไปไหนอ่ะ
มันร้อนอยู่ไม่ได้
อ๋อมันร้อน
มันเป็นคาถา
พุทธอยู่ไม่ได้
พาร้องไห้
ทาร้องไห้
ยะมหากู
ยะมหากู
พุทโธละรวยธัมโมละรวยสังโฆละรวย
พุทธ
โทละรวย
พุทโธรวย
ธัมโมละรวย
ธัมโมละรวย
สังโฆละรวย
เอ๊ะไม่ต้องรวยได้ไหมตรงสังโฆนี่เป็นเป็นแบบมีเงิน
สังโฆและรวย
ละรวย
อ๋อ
ท่องมาสามปีแล้ว
อ๋อ
เป็นไง
ร่ำรวยเลย
อย่างเงี้ย
ไม่น่าท่องนะอันนี้ของจริง
อืม
นี่
นี่พยันหลวงตะป่ำวัดดอนยายเปี้ยข้าเห็นอักขระขอมข้ารู้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรวะ
ดีมัวตลอด
อันนี้ของหลวงตาปุ้ม
หลวงตาปุ้ม
เออวัดมะพร้าวเตี้ย
แม่ใกล้เคียงกัน
เกือบไป
ขอได้ไหมผ้ายัน
ได้ได้ได้
คนนี้เขาเก่งเรื่องนี้
ขออาจารย์
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะ
ผ้ายัน
อ้าว
เอาไป
ไอไปเล่นข้างหลังสองคนไป
อะไรออกมาข้างนอก ดี
เก็บไว้
ข้าพกติดตัวไว้เดี๋ยวข้าได้ยินเสียง ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ไหนอะ
ไปฟังดิ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เฮ้ย เฮ้ยจริงๆด้วยอะ
ข้างๆหูเลยเนี่ย
เหมือนฝีเท้าคนเดิน
ก๊อกแก๊ก มันอยู่แถวนี้แหละ
โอ้มันอยู่ในปากกันแหละ
บ้าบอแล้วแถวนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์ก่อน
ท่านหาอะไรอะ
ฮะ
หาอะไร
เดินหาหอกไง
อ่า
เอา
ถามถามดีๆเลยถามดีๆ
เอาก็บอกดีๆเดินหาหอกไง
ท่านว่าอาคมใช่ไหม
ฝุ่นมันเกาะหอกอะสิ